ตอนนี้ผมอยู่ที่หาดแสงจันทร์นะครับ จังหวัดระยองครับ อยู่ใน อ่าอำเภอเมืองเทศบาลนครระยองนะครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวหาดแสงจันทร์กันดีกว่า ว่า บรรยากาศเป็นยังไง ที่เนี่ยนะครับ ผมเคยมาเมื่อ ประมาณ สามสิบ ปีก่อน สามสิบ ปีก่อนเนี่ย ตรงนี้จะไม่มีนะครับ พวกสันกันคลื่นอะไรพวกนี้จะไม่มีจะเป็นหาดโล่งๆแล้วก็โรงแรมพวกเนี้ยยังไม่มีเลยสมัยก่อนเป็นเปลี่ยวมาก เป็นที่เปลี่ยว เพราะว่ามันเป็นทางตรงไปมันจะติดกับแหลมเจริญทางนู้น เออ สมัยก่อนยังไม่เจริญขนาดนี้มาตอนนี้นี่โหเจริญมากนะครับ มีร้านอาหารดังๆมากมายเลยนะ แล้วก็ทะเลเนี่ย อ่าถือว่า พอพอเล่นน้ำได้สนุกได้ครับ อาจจะไม่ได้สวยมากมายเท่ากับแหล่งท่องเที่ยวทั่วไปนะ แต่ก็ถ้าพาครอบครัวมาเนี่ย เราสามารถ จอดรถ ริมถนนแล้วก็ลงมาเดินเล่นเล่นน้ำที่ชายหาดได้ ไม่เหมือนแหล่งท่องเที่ยวบางที่นะครับ แหล่งท่องเที่ยวบางที่ถ้าเราจะไปเนี่ย เราจะเล่นน้ำทะเลจะลงทะเลเนี่ยไม่ได้นะ เราต้องเช่าห้องเขาก่อนเพราะเราเข้าไม่ถึงเขาจะมีบ้านกั้นเป็นรีสอร์ทเป็น ที่พัก มันจะกั้นชายหาดหมดเราเข้าไม่ถึงทะเลเลย แต่นี้เราสามารถมาถึงแล้วลงเล่นน้ำได้เลย โอ้ ตอนนี้น้ำลงนะน้ำลงไปเยอะเลย เออเห็นไหมเห็นเห็นแนวแนวสูงนะคือน้ำขึ้นสูงสุดจะเป็นแนวดำๆขีดเส้นเส้นเส้นนั่นน่ะ นั่นคือน้ำขึ้นสุด สุดนะประมาณนี้นะ แล้วนี่ตอนนี้น้ำลงลงจากตรงนู้นนะ ลงลงลงตอนนี้เป็นทรายมาถึงตรงนี้ละ เดี๋ยวสักพักก็จะหยุดลงแล้วครับ ก็จะดันขึ้นต่อ อืม ตอนเนี้ยผมว่าที่หาดแสงจันทร์เนี่ยขยะเนี่ยน้อยลงนะ เมื่อก่อนนี่ขยะเยอะมากนะผมมา เจออะไรเยอะแยะไปหมดเลย แต่ตอนนี้น้อยลงมากครับ อาจจะเป็นเพราะว่าทางเทศบาลเขาดูแลดีขึ้นนะเก็บกวาด ทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวครับชายหาดดูสะอาดแล้วไม่มีขยะเลย เห็นไหม นะ ถ้าเป็นเทียบกับเมื่อสัก สามสี่ปีก่อนเนี่ยมาเนี่ยโอ้โหไม่อยากจะเดินเลย อืมเหมือนกับเดินในบ่อขยะ แต่ตอนนี้ดีขึ้นเยอะครับ <coughs> อุ้ยจริงดิ นี่คือ นี่คือรู มันเป็นรูกั้งนะจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นกั้งทะเลถ้าเราขุดไปอ่ะ แต่เราคงไม่เจอมันหรอกเพราะมัน เจอไหม มันจะอยู่ลึกมากครับลึกไปเป็นข้อศอกเลยโอ้ย อ้า ขุดไม่ได้ ต้องมีอะไรมาขุดครับแต่ตัวไม่ใหญ่ครับตัวมันเท่านิ้วก้อยนิ้วโป้งเนี่ย เนี่ยรูก้องรูกั้งทะเล เดี๋ยววันหลังผมมาทำคลิปจับกั้งทะเลให้ดูครับ อันนี้มันก็กินได้นะแต่มันตัวเล็กเท่านั้นเอง อืม เพียงแต่เราเขาไม่นิยมกินกันไม่ใช่กั้งกั้งใหญ่ที่เขาเอานิยมกินนะ เป็นกั้งพันเล็ก อืม อืม มันต้องหาอะไรมาล่อถ้าจะจับมัน นี่นี่นี่ ดูตามโขดหินน้ำลงไปเยอะเลยนะครับเนี่ย อืม อ้าวเวนเกงเปียกน้ำเลย น้ำถือว่าน้ำตอนวันนี้น้ำค่อนข้างใสอยู่นะ ถึงแม้จะมีฝนตกมาตอนบ่ายๆนะครับ ไอ้แบบกองหินพวกนี้นะครับ เขาจะมีเอาไว้ อ่าเอามากันคลื่นเรียกว่ากองหินกันแนวคลื่น เพราะถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นน่ะ เป็นชายหาดทรายเรียบๆไปนานคลื่นมันเซาะเรื่อยๆมันจะลุกล้ำเข้าไปจนชายหาดหายหมด เหมือนกับว่าที่ดินมันจะจมน้ำลงไปเรื่อยๆนะครับ เขาจะเอา อ่ากองหินนี่มาทำเป็นยาวเลยนะเต็มชายหาดไปหมดเลยนู่นสุดลูกหูลูกตา ตั้งแต่ แหลมเจริญมาหาดแสงจันทร์มาหาดสุชาดาไปยังหาด พี เอ็ม วาย เอ้ยหาด พี เอ็ม วาย อยู่ตรงนู้น เออ นั่นแหละครับอ๋อ อากาศวันนี้นะฝนตกลงมาตอนบ่ายๆครับ ก็ค่อนข้างดีนะอากาศไม่ร้อน กรุงเทพก็ฝนตกนะวันนี้กรุงเทพฝนตกตั้งแต่เช้าเลย เช้ามืดเลยน้ำท่วม โอ้ มาถึงแล้วมาเราคือเจ้าแห่งกองหิน ตอนนี้ผมอยู่หน้าโรงแรมฟอร์จูนแสงจันทร์นะครับ ฟอร์จูนแสงจันทร์บีชระยอง อยู่หน้าหาดแสงจันทร์นี่แหละ เออ เห็นไหมได้ยินเสียงคลื่นไหมโอ้ย สดชื่นครับสดชื่น เนี่ยถ้าเป็นวันหยุดนะเป็นเทศกาล เป็นวันหยุดเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยถนน ริมชายหาดเนี่ย จะมีนักท่องเที่ยวมาจอดรถมานั่งกินลมชมวิวกินข้าวกินเหล้า เยอะแยะครับ คนเยอะมึงถ้ายิ่งไปตรงหาดพวกแถวแถวหาดสุชาดานะเขาจะเอา อะไรอะรถที่ทำเครื่องเสียงมาเปิดกัน แรกๆเปิดกระดังตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้ม หลังๆมาน่าจะโดนโดนตำรวจจัดการซะตอนนี้ไม่ค่อยเปิดแล้วแต่ก็ยังมีอยู่ ก็ <coughs> ร้านขายของเนี่ย ตรงนู้นมีร้านชอกระเชอร้านดังนะกับร้านลุงละ อร่อยครับอร่อยไปกินมาแล้ว ราคาก็ตาม ตามปกติแหละครับตามสมควร ลองไปดูได้ลองไปดูได้ แหล่งท่องเที่ยวอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ อนาคตข้างหน้ามันจะเจริญกว่านี้นะผมว่า เพราะว่าเท่าที่เห็นสังเกตมาเนี่ย ตอนนี้มัน จะใหญ่ขึ้นมาก คนรู้จักกันเยอะขึ้นจากเมื่อก่อนนี่แทบไม่มีใครรู้จักไม่มีใครมานะคนที่จะมากรุงเทพจากกรุงเทพมาระยองเนี่ยเขาจะเลยไปเลยจะไปนู่นไปสวนสนหาดแม่พิมพ์หาด อ่าอะไรอะ ก้นอ่าว นะเคยไปทางนู้นเขาไม่ผ่านทางนี้หรอก ตอนนี้มันเริ่ม ดีขึ้นเยอะ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะถ้าใครอยากจะมาก็ลองมาดูครับ เออ มาเที่ยวดู สนุก
คนง่าย
โอ้ย มึงอะไรเนี่ย ไปเลย ไปเลย เฮ้ย
เออไม่ต้องเห่าอย่างนี้สิ เล่นไปไม่ต้องเห่า กินไก่เดี๋ยวพ่อไปซื้อไก่ตรงโน้น
ไหนดูจมูกเองไปทำอะไรมาดูจมูกเองดิ
เลย เล่นให้เละไปเลยขี้ตายอีก
เฮ้ย ไอหมาโง่มึงไปเอาจมูกจุกกับหลุมทรายทำไมมันก็เปิดดิไปมันเปิดเสือ อืม
แล้วพ่อ ตาม ไปที
เราเดินใกล้ไปใกล้น้ำมันจะคาบขนม ถ้าลงไปใกล้น้ำมันเจ็บเลย